สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็โยงมาในเรื่องของ รองผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับ ล่าสุดเนี่ยทางสโมสรได้มีการประกาศแต่งตั้งแอนดี้โอบอยนะครับเข้ามารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลของทางสโมสร เพื่อเป็นการช่วยงานจอห์นเมอร์เทอร์ในช่วงซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับสำหรับโอบอยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานที่คุ้นเคยกับแมนยูมาก่อนนะครับ คือต้องย้อนกลับไปเนี่ยเจ้าตัวเคยทำงานกับทีมชุดเยาวชนของแมนยูนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าตามโปรไฟล์เนี่ยก็เคยร่วมงานกับนักเตะอย่างมาคารัสฟอร์ดมาแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อ16ปีก่อนนะครับคือเคยอยู่กับแมนยูมาก่อน รู้จักแมนยูมาอยู่แล้วบ้างนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็ไปจับงานอื่นๆเหมือนกันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ไปอยู่กับทีมสโมสรอย่าง Liverpool นะครับไปอยู่กับทีมชาติอังกฤษชุดไม่เกิน21ปีนะครับ ไปอยู่กับโคเวนทรีนะเร็กแฮมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำงานให้กับวงการฟุตบอลนะครับหรือว่า สมาคมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นแหละนะทำงานให้กับพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการขยับมารับตำแหน่งเป็น รองผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลของสโมสรแมนยูนะครับมาทำงานใกล้ชิดกับจอห์นเมอร์เทอร์นะครับแล้วก็เอริกเทนฮากตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปจากคลิปก่อนนะครับว่าเกี่ยวกับงานของจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแหละที่แมนยูเนี่ยจะมองหาเรื่องของคนที่จะเข้ามาช่วยจอห์นเมอร์เทอร์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ได้มาแล้วอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะมีการเคาะกันเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับโอบอยเนี่ยโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดานะครับถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่ ถ้าเอาโอบอยไปเปรียบเทียบกับพอมิเชลเนี่ยเชื่อได้ว่าพอมิเชลเนี่ยคือโปรไฟล์เขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าโอบอยเนี่ยเขา เก่งหลากหลายนะครับ เหตุผลสำคัญที่แมนยูเลือกแอนดี้โอบอยเนี่ยคือโอบอยเนี่ยหลากหลายตรงที่ว่าเก่งในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ความสามารถวิเคราะห์ต่างๆนะครับแล้วก็เก่งในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ทางด้านกีฬานะครับการแพทย์จิตวิทยานะครับแล้วก็เรื่องของการเจรจาต่างๆนะครับคือแบบหลากหลายมากในอาชีพทางด้านฟุตบอลของเขาเนี่ยเขามีความหลากหลายในจุดนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยกำลังได้ ใบอนุญาต Pro License นะครับโค้ช Pro License นี่แหละนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยนะครับการที่ดึงเข้ามาเนี่ยมันสามารถแบบแตกแขนงได้นะครับแตกแขนงในการช่วยงานสโมสรได้นะอย่างที่ผมบอกไปว่าโปรไฟล์เนี่ยก็มีเรื่องของการความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยแอนดี้โอบอยก็จะมาช่วยจุดนี้ด้วยนะครับจริงๆจอห์นเมอร์เทอร์ได้มีการคัดสรรค่อนข้างเยอะนะครับได้มีการดูโปรไฟล์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับแล้วก็มีเรื่องของผู้สมัครจากหลากหลายแง่มุมนะครับจากหลากหลายคนเข้ามาให้สโมสรเนี่ยไว้พิจารณานะครับแต่ว่าทางจอห์นเมอร์เทอร์มองจุดแข็งนะครับมองจุดแข็งว่าแอนดี้โอบรอยเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุดนะครับเพราะว่ามีความหลากหลายนี่แหละที่เป็นจุดเด่นที่สุดนะครับไม่ได้แบบว่าเก่งแค่ในเรื่องของการแบบสรรหานักเตะนะครับการมองหานักเตะเท่านั้นไงแอนดี้โอบรอยเขาเก่งแบบหลากหลายเลยนะครับโอเคนี่คือการ confirm ออกมาจากสโมสรแล้วก็เหตุผลสำคัญที่ทำไม Manchester United เนี่ยถึงได้เลือกแอนดี้โอบรอยเข้ามาเป็นรองผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอล ของแมนยูตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเจมส์การ์เนอร์นะครับก็มีรายงานกันออกมาครับว่าเจมส์การ์เนอร์เนี่ยมีกำหนดที่จะร่วมทีม Manchester United ในช่วงทัวร์ pre-season นี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับการประเมินนะครับ รับการประเมินจากเอริกเทนฮากนี่แหละนะครับแล้วก็ มารอดูกันครับว่าเจ้าตัวจะได้รับโอกาสเป็นถึงขั้นแบบเป็นตัวหลัก ในทีมไหมในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งแมนยูเนี่ยกำลังคิดหนักเลยนะ คือแมนยูมองว่าถ้าเกิดเจมส์การ์เนอร์กลับมาแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยนะครับตัวสำรองก็เป็นส่วนใหญ่เนี่ยแมนยูก็คิดว่าสู้ปล่อยไปให้นักเตะยืมตัวจะดีกว่าไหมนะครับแมนยูก็มีจุดนี้เหมือนกันเพราะว่าอยู่กับฟอเรสเนี่ยคือเขาได้รับโอกาสเป็นตัวจริงซะเป็นส่วนใหญ่พอจะเอามาใช้เองก็ต้องรอดูก่อนว่าถ้าเกิดเอามานั่งซะบ่อยเนี่ยมันก็เป็นการเสียของอาจจะทำให้นักเตะที่กำลังพัฒนาแบบต่อเนื่องมีการหยุดพัฒนาได้สิ่งนี้คือแมนยูกำลังคิดอย่างหนักอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับจะมีพื้นที่ว่างให้กับดาวรุ่งรายนี้ไหมนะครับซึ่งมีการมองกันว่ามีโอกาสสูงที่เจมส์การ์เนอร์จะโดนปล่อยตัวแบบยืมตัวอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าแมนยูก็มีข่าวว่าเตรียมเสริมมิดฟิลด์รายใหม่อยู่นะครับถ้าเกิดมาแล้วสล็อตมันไม่ว่างไม่สามารถการันตีโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอได้ก็ ไปอยู่กับฟอเรสต์อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อเป็นการแบบว่าได้ลิ้มลองเกี่ยวกับ การลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยเพราะว่าฟอเรสต์ก็ มีโควต้ามาพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้าพอดีนะครับก็มันเป็นแบบโอกาสที่ดีด้วยนะครับในจุดนั้นนะฮะดีกว่ามานั่งสำรองนะครับขณะที่เรื่องของเจดอนซานโชมีการเชื่อว่าเจดอนซานโชจะพัฒนา ในทางด้านที่ดีขึ้นนะครับในยุคของเอริกเทนฮากในยุคใหม่ตั้งแต่ช่วงซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเรื่องของโครงสร้างเรื่องของระบบของเอริกเทนฮากเนี่ย น่าจะช่วยให้เจดอนซานโชไปได้ไกลกว่านี้นะครับ ซึ่งมันน่าจะแตกต่างจากยุคของโอเล่นะครับแล้วก็ยุคของราล์ฟ รังนิกนะฮะที่เจดอนซานโชก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าดู พัฒนาไปแบบอีกขั้นหนึ่งนะครับมันยังแบบเหมือนกับวนลูปเดิมอยู่สำหรับเจดอนซานโชซึ่งถ้าเกิดเทนฮากมาก็มีการเชื่อว่า ซานโชน่าจะพัฒนาขึ้นไปหลายๆ step หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับมันน่าจะดีขึ้นด้วยนะฮะขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวสูงเหมือนกันนะครับได้รับความเคารพกับนักเตะภายในสโมสรนี่แหละนะครับที่อยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยก็นับถือบรูโน่นะครับที่เป็นตัวสำคัญของทีมณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็บรูโน่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่พยายามตลอดทั้งซีซั่นนะให้นักเตะเนี่ยรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงข่าวออกมาว่า นักเตะแมนยูเนี่ยชอบแยกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะบรูโน่ก็พยายามแบบรวมใจกันว่าเฮ้ยเราต้อง เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ผลักดันสโมสรนะครับบรูโน่เป็นหนึ่งในนั้นที่พยายามให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย มีแบบว่าเคมีที่มันเข้ากันนะครับแล้วก็ไปด้วยกันได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังเละนะครับต้องพูดอย่างนี้ตามตรงนะครับนะ ส่วนเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าแมนยูก็ยังคงเล็งเรื่องของตำแหน่งแนวรุกอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีลำดับความสำคัญนั่นแหละเราก็ต้องรอดูลำดับความสำคัญก่อนแมนยูอาจจะ ให้ความสำคัญไปที่แนวรับก่อนมิดฟิลด์ตัวกลางก่อนก่อนที่จะเป็นพวกแบบตำแหน่งแนวรุกหรือว่าศูนย์หน้านะครับซึ่งแมนยูกำลังทำงานอย่างหนัก ทำงานต่อเนื่องเจรจากับหลายๆฝ่ายเกี่ยวกับผู้เล่นหลายๆคนที่แมนยูให้ความสนใจก็รอติดตามกันนะครับซึ่งข่าวล่าสุดครับแน่นอนครับว่าอานาล ดาจูมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจอย่างหนักเหมือนกันนะครับมีการดันขึ้นมาเพิ่มเติมแหละที่เป็นตัวเลือกแล้วก็ยังมีตัวหลักอย่างเช่นแอนโทนีที่แมนยูให้ความสนใจตั้งแต่ตอนที่มีข่าวกับเทนฮากแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนแต่งตั้งเทนฮากอีกนะครับสำหรับแอนโทนีเนาะก็รอติดตามกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องราวปิดท้ายกันเนี่ยนะครับก็เชื่อมโยงมาที่เรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับซึ่งเฟรงกี้เดยองได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เรานี่แหละนะครับเจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยยังมีความสุขดีกับทางบาร์เซโลนาแล้วก็อยากอยู่บาร์เซโลนามากที่สุดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเคยบอกไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมแหละก็คือคำตอบว่าต้องการอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ย คือสโมสรที่เขาใฝ่ฝันอยากเล่นตั้งแต่เด็กแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดมีทีมอื่นติดต่อกันเข้ามาก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละแต่ว่าตอนนี้เขา happy ดีแค่นั้นเองนะครับก็เป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่งทำให้กระแสข่าวการย้ายทีมของเฟรงกี้เดยองจะมาแมนยูเนี่ยมันก็ ลดระดับลงไปแบบเรื่อยๆนะครับคือมันมีปัจจัยเดียวที่จะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ก็คือบาร์ซ่าเนี่ยจำใจปล่อยนะครับเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของการเงินแต่ถ้าเกิดแบบแมนยูเข้าไปทื่อๆแบบนี้นะครับเข้าไปเจรจากับนักเตะเนี่ยก็คือนักเตะบอกปัดอยู่แล้วนะครับ มันมี เงื่อนไขเดียวก็คือบาร์ซ่าต้องมีปัญหาการเงินจริงๆถึงเขาจะยอมปล่อยเท่านั้นเองนะครับขณะที่ ESPN เนี่ยนะครับก็มีการระบุมานะครับว่าตอนนี้มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่แมนยูเนี่ยควร move on จากดีลของเฟรงกี้เดยองแล้วก็มองหานักเตะรายอื่นจะดีกว่า มองหาทางเลือกอื่นจะดีกว่านะครับแถมทั้งเรื่องของค่าตัวของเฟรงกี้เดยองก็สูงด้วยนะครับแมนยูควรที่จะไปมองหาหรือว่าเอาเงินส่วนเนี้ย75 ล้านปอนด์เนี่ยนะครับ60-70 ล้านปอนด์นี่แหละบางสื่อก็เล่นไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่า อยู่ในวงเงินประมาณนี้เอาไปทุ่มซื้อมิดฟิลด์รายอื่นดีกว่าที่ แมนยูก็ยังมีข่าวกับอีกหลายๆมิดฟิลด์แหละที่มีข่าวเชื่อมโยงกันนะครับอ่ะนี่ก็คือข้อมูลจาก ESPN ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เฟรงกี้เดยองเนี่ยมีการตอบสื่อนะคือมีสื่อเนี่ยถามเฟรงกี้เดยองนะครับว่าคุณเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอริกเทนฮากไหมนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วก็มีความสนิทสนมกับเจ้าตัวด้วยเนี่ยนะฮะเดยองบอกว่าเขาก็ไม่อยากตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผู้จัดการทีมคนอื่นโทรมาเขาก็ไม่อยากตอบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับนะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ